ในปี สองพันยี่สิบห้า เทคโนโลยีทางการทหารของโลกได้ก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด และหนึ่งในชื่อที่โดดเด่นที่สุดในสนามรบทางอากาศก็คือ F สามสิบหก เครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันใหม่ที่ทั่วโลกกำลังจับตามอง ด้วยศักยภาพที่ล้ำยุคและขีดความสามารถในการรบที่เหนือชั้น F สามสิบหก กลายเป็นมากกว่าแค่เครื่องบินรบทั่วไป มันคือนวัตกรรมที่ผสานความล้ำสมัยด้านเทคโนโลยีเข้ากับประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งในเรื่องความเร็ว ความล่องหน การโจมตี และการป้องกันตนเอง ซึ่งออกแบบมาเพื่อปฏิวัติการสู้รบบนท้องฟ้าอย่างสิ้นเชิง โดยประเทศไทยเองก็เริ่มให้ความสนใจในการเข้าร่วมยุคใหม่ของพลังนักล่าแห่งอนาคตนี้ F สามสิบหก ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องบินรบรุ่นพี่อย่าง F ยี่สิบสอง Raptor และ F สามสิบห้า Lightning ไอ ซึ่งนำจุดแข็งของทั้งสองรุ่นมาผสมผสานจนกลายเป็นนักล่าที่สมบูรณ์แบบยิ่งกว่าเดิม ด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์ทันสมัย ปีกที่เฉียบคม การเคลื่อนที่ที่รวดเร็วและเงียบเกินจินตนาการ หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดคือความสามารถในการหลบเลี่ยงเรดาร์หรือเทคโนโลยี stealth ที่ทำให้มันแทบจะตรวจจับไม่ได้แม้ในระยะใกล้ เปรียบได้กับนักล่าที่แฝงตัวกลางน่านฟ้าอย่างแนบเนียน นอกจากนี้ยังมาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนที่ให้แรงขับสูงสุด ทำให้เร่งความเร็วได้ถึงแมค สองจุดห้าถึงห้า หรือราว สามพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วเกินกว่ากระสุนปืนและเครื่องบินรบรุ่นเก่าๆอย่างชัดเจนในด้านอาวุธ F สามสิบหก ได้ติดตั้งระบบโจมตีที่ทันสมัยและรุนแรงที่สุด ทั้งจรวดอากาศสู่อากาศระยะใกล้และไกล ปืนกลอัตโนมัติขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร และระเบิดนำวิถีควบคุมด้วยดาวเทียมที่มีความแม่นยำสูงถึงระดับเซนติเมตร รวมถึงระบบปัญญาประดิษฐ์ วงเล็บเปิด เอ ไอ วงเล็บปิด ที่สามารถประมวลผลข้อมูลจากเรดาร์ ดาวเทียม และระบบสื่อสารอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งช่วยให้นักบินสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วโดยแทบไม่ต้องรอคำสั่ง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรบได้อย่างมหาศาล ห้องนักบินของ F สามสิบหก ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ด้วยการติดตั้งหน้าจอแบบสัมผัสและ HUD วงเล็บเปิด Head Up Display วงเล็บปิด ที่แสดงข้อมูลสำคัญต่างๆ เช่น ตำแหน่งศัตรู ความเร็ว พลังงาน และสถานะอาวุธ ได้แบบเรียลไทม์ นักบินสามารถควบคุมทุกอย่างได้ด้วยการแตะหน้าจอเพียงครั้งเดียว หรือแม้แต่สั่งงานด้วยเสียงขณะนี้หลายประเทศทั่วโลก อาทิ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ และญี่ปุ่น ต่างเริ่มดำเนินแผนจัดหาหรือพัฒนา F สามสิบหก อย่างเป็นทางการ ขณะที่ประเทศไทยเองก็เริ่มขยับตัวเช่นกัน เนื่องจากภัยคุกคามทางอากาศในยุคปัจจุบันมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การเตรียมความพร้อมของกองทัพอากาศไทยจึงเป็นสิ่งจำเป็น และการที่ไทยแสดงความสนใจใน F สามสิบหก ก็สะท้อนให้เห็นว่าเราไม่ได้เป็นเพียงผู้ซื้ออาวุธธรรมดาอีกต่อไป แต่กำลังก้าวเข้าสู่บทบาทผู้เล่นสำคัญด้านความมั่นคงในระดับภูมิภาค รายงานหลายฉบับระบุว่ากองทัพอากาศไทยกำลังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาและวางแผนการจัดหา F สามสิบหก ซึ่งอาจเกิดขึ้นภายในปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด เพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าอย่าง F ห้า อี หรือแม้แต่บางฝูงบินของ F สิบหก หากไทยสามารถจัดหา F สามสิบหก ได้สำเร็จ ก็อาจเปลี่ยนสมดุลทางอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยสิ้นเชิง เพราะไม่เพียงแค่ไทยจะครอบครองเครื่องบินที่ทันสมัยกว่าประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงศักยภาพด้านเทคโนโลยีและความมั่นคงในระดับโลกอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ราคาของ F สามสิบหก นั้นไม่ใช่สิ่งที่ถูก มีการคาดการณ์ว่าราคาต่อเครื่องอาจสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่ สองร้อย ล้านบาท ยังไม่รวมค่าอบรมนักบินและค่าบำรุงรักษาระยะยาว แต่หากมองในมุมของการลงทุนด้านความมั่นคงในระยะยาวแล้ว ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่า เพราะในโลกยุคใหม่ ความมั่นคงคือสิ่งที่สามารถรับประกันความอยู่รอดของประเทศได้ไม่แพ้เศรษฐกิจนอกจากนี้ หากไทยสามารถวางรากฐานการจัดหา F สามสิบหก ได้สำเร็จ อาจนำไปสู่การสร้างโรงงานประกอบหรือซ่อมบำรุงในประเทศ ซึ่งจะเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีมายังคนไทยและสร้างงานให้แก่ประชาชนทั่วประเทศ และยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นโอกาสสำคัญที่อาจทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมการบินในภูมิภาคอาเซียน ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศในอนาคตอย่างมหาศาล ไม่เพียงแค่ในด้านการทหาร เทคโนโลยีจาก F สามสิบหก ยังสามารถต่อยอดไปสู่ภาคพลเรือน เช่นในระบบสื่อสารไร้สายขั้นสูง เซ็นเซอร์ระยะไกล และวัสดุนาโน ซึ่งมีประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมอื่นๆ อีกมากมาย F สามสิบหก จึงไม่ใช่แค่นักล่าแห่งอากาศแต่คือสัญลักษณ์แห่งอนาคต พลังแห่งเทคโนโลยี และอำนาจในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หากประเทศไทยตัดสินใจเดินหน้าโครงการนี้อย่างจริงจัง นี่อาจเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญที่เราจะไม่มีวันลืม เพราะสุดท้ายแล้วคำถามที่สำคัญไม่ใช่ว่า F สามสิบหก ดีแค่ไหน แต่คือเราพร้อมหรือยังที่จะก้าวไปสู่อนาคต อนาคตที่ไม่ได้มีแค่การปกป้องผืนแผ่นดินไทย แต่คือการวางรากฐานด้านความมั่นคงให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานไทยตลอดไปการเข้าสู่ยุคของ F สามสิบหก ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การอัปเกรดขีดความสามารถของกองทัพอากาศเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์และแนวทางการพัฒนาชาติในยุคที่ความมั่นคงและเทคโนโลยี กลายเป็นหัวใจสำคัญของการแข่งขันระหว่างประเทศทั่วโลก ในอดีต ประเทศที่ครองอำนาจมักเป็นผู้ที่มีทรัพยากรธรรมชาติหรือกองทัพขนาดใหญ่ แต่ในยุคปัจจุบัน ประเทศที่สามารถครองความได้เปรียบ คือประเทศที่มีนวัตกรรม ล้ำหน้า และมีศักยภาพในการป้องกันตนเองอย่างชาญฉลาด F สามสิบหก คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่นั้น ด้วยคุณสมบัติที่เหนือชั้นกว่าเครื่องบินขับไล่แบบดั้งเดิมในทุกมิติ ตั้งแต่การรบแบบมองเห็นไปจนถึงสงครามไซเบอร์และอิเล็กทรอนิกส์ ตัวเครื่องสามารถรับคำสั่งร่วมกับระบบรบหลายมิติ เช่น ระบบควบคุมจากพื้นดินวงเล็บเปิดโดรนโจมตีวงเล็บปิด และแม้แต่เรือรบในทะเลได้แบบไร้รอยต่อ ความสามารถแบบ Network Centric Warfare นี้ ช่วยให้ F สามสิบหก ไม่ได้ทำหน้าที่แค่บินเดี่ยว แต่ทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการกลางเคลื่อนที่ ที่ควบคุมและเชื่อมโยงทุกระบบรบเข้าด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดความสามารถเหล่านี้เป็นสิ่งที่กองทัพไทยจำเป็นต้องมีในยุคที่ภัยคุกคามไม่ได้จำกัดอยู่แค่การโจมตีทางกายภาพ แต่ยังรวมถึงการรบทางไซเบอร์ การสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และการก่อการร้ายข้ามชาติ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา หลายประเทศในอาเซียนเร่งเสริมกำลังทางอากาศ เช่น อินโดนีเซียที่ลงทุนในเครื่องบินรบ Rafale และ เอส ยู สามสิบห้า ขณะที่ฟิลิปปินส์เริ่มลงทุนในระบบเรดาร์และโดรนลาดตระเวนขั้นสูง ส่วนเวียดนามยังคงพัฒนากองกำลังทางอากาศโดยเฉพาะ เอส ยู สามสิบ เอ็ม เค สอง ที่มีศักยภาพสูงเช่นกัน หากไทยไม่เร่งพัฒนาศักยภาพด้านนี้ อาจทำให้เกิดช่องว่างด้านยุทธศาสตร์ที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติในระยะยาว F สามสิบหก ยังมีระบบ เอ ไอ ที่สามารถปรับพฤติกรรมตามข้อมูลการรบที่ผ่านมา เรียนรู้และประเมินภัยคุกคามล่วงหน้า และเสนอกลยุทธ์ที่เหมาะสมให้กับนักบินได้ทันที คุณสมบัตินี้ไม่เพียงช่วยลดความเสี่ยงในการตัดสินใจผิดพลาดจากมนุษย์ แต่ยังเปลี่ยนแนวคิดของนักบินรบจากผู้บังคับเครื่องกล มาเป็นผู้บัญชาการสนามรบทางอากาศ ที่สามารถควบคุมหลายสิ่งพร้อมกันในเวลาจำกัด ระบบนี้ยังสามารถประมวลผลเป้าหมายหลายจุดพร้อมกัน เลือกอาวุธที่เหมาะสม และประเมินผลกระทบจากการโจมตีเพื่อป้องกันความเสียหายที่ไม่จำเป็นอย่างแม่นยำอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญคือ ความสามารถในการเชื่อมต่อกับพันธมิตร ระบบของ F สามสิบหก ออกแบบมาเพื่อให้สื่อสารกับเครื่องบินของชาติตะวันตก เช่น F ยี่สิบสอง F สามสิบห้า และเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า วงเล็บเปิด AWACS วงเล็บปิด ได้อย่างราบรื่น ช่วยเสริมขีดความสามารถของพันธมิตรในภูมิภาค โดยเฉพาะในกรณีที่มีการดำเนินปฏิบัติการร่วมกับประเทศพันธมิตรตามสนธิสัญญาด้านความมั่นคง เช่น การฝึกร่วม Cobra Gold หรือปฏิบัติการรักษาสันติภาพภายใต้สหประชาชาติหากมองในแง่เศรษฐกิจ การเข้าร่วมโครงการจัดหา F สามสิบหก ยังเป็นโอกาสในการต่อยอดสู่การผลิตชิ้นส่วนอากาศยานในประเทศ โดยความร่วมมือกับบริษัทผู้ผลิต เช่น Lockheed Martin อาจเปิดทางให้ไทยสามารถเข้าร่วมในห่วงโซ่การผลิตระดับโลก ทั้งในรูปแบบ joint venture หรือการถ่ายทอดเทคโนโลยีขั้นสูง ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างอุตสาหกรรมการบินที่มีความเข้มแข็งในประเทศ และลดการพึ่งพาการนำเข้าในระยะยาวการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินภายในประเทศยังนำมาซึ่งการจ้างงานในภาคเทคนิค วิศวกรรม และเทคโนโลยีขั้นสูง ที่สามารถดึงดูดเยาวชนรุ่นใหม่เข้าสู่วงการอุตสาหกรรมที่ทันสมัยและมั่นคงในระยะยาว อีกทั้งยังเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเทคโนโลยีแบบ Dual Use ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งในภาคทหารและพลเรือน เช่น เทคโนโลยีเรดาร์ การตรวจจับวัตถุจากระยะไกล ระบบปัญญาประดิษฐ์ หรือวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดในธุรกิจเชิงพาณิชย์ เช่น รถยนต์ไฟฟ้า การขนส่งอัจฉริยะ หรือแม้แต่ระบบรักษาความปลอดภัยของสนามบินในด้านภูมิรัฐศาสตร์ การที่ไทยเป็นหนึ่งในประเทศแรกในภูมิภาคที่มี F สามสิบหก จะช่วยยกระดับบทบาทของไทยในเวทีนานาชาติ ทำให้เราเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่น่าเชื่อถือมากขึ้น ทั้งในสายตาของประเทศมหาอำนาจ และประเทศเพื่อนบ้านที่อาจหันมามองไทยในฐานะผู้นำด้านเทคโนโลยีและความมั่นคง ภาพลักษณ์เช่นนี้ส่งผลโดยตรงต่อโอกาสในการทำข้อตกลงทางเศรษฐกิจ การค้า และการทูตที่ดีขึ้นในระดับภูมิภาคและโลกนอกจากนี้ ยังมีข้อเสนอว่าไทยควรพิจารณาสร้าง ศูนย์ฝึกนักบินและเทคโนโลยีการบินขั้นสูงที่ใช้ F สามสิบหก เป็นศูนย์กลาง ซึ่งสามารถรองรับนักบินจากประเทศเพื่อนบ้านมาอบรม สร้างความร่วมมือระดับภูมิภาคในเชิงความมั่นคงแบบบูรณาการ แนวคิดนี้จะช่วยให้ไทยมีบทบาทเป็นผู้นำทางการทหารแบบ Soft Power คือไม่ใช่แค่การครอบครองอาวุธล้ำยุค แต่สามารถใช้ความรู้ เทคโนโลยี และการฝึกอบรมเป็นเครื่องมือในการสร้างอิทธิพลและพันธมิตรที่มั่นคงในด้านจิตวิทยาของสังคม การได้เห็นกองทัพไทยพัฒนาและขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่าง F-36 จะช่วยเสริมสร้างความภาคภูมิใจในชาติ สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน และช่วยขจัดภาพลักษณ์ล้าหลังของกองทัพในมุมมองสาธารณะ ด้วยภาพลักษณ์ที่มีความสามารถ มีวิสัยทัศน์ และก้าวหน้าไปพร้อมกับโลกยุคใหม่ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการสร้างความสามัคคีและแรงสนับสนุนจากประชาชนในการพัฒนาโครงการด้านความมั่นคงระยะยาวท้ายที่สุด การตัดสินใจว่าจะลงทุนกับ F-36 หรือไม่ อาจขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ทั้งงบประมาณของรัฐ สถานการณ์ทางการเมือง และความเห็นจากภาคประชาชน แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ โลกกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว และหากไทยไม่เตรียมพร้อมตั้งแต่วันนี้ วันพรุ่งนี้เราอาจกลายเป็นผู้ตามในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและความมั่นคงในทุกมิติ การก้าวไปสู่อนาคตจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการครอบครองอาวุธทันสมัย แต่คือการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับประเทศชาติ และวางเส้นทางใหม่ให้กับคนไทยทั้งรุ่นนี้และรุ่นต่อๆไปในโลกที่ไม่มีใครหยุดอยู่กับที่เพื่อให้ประเทศไทยสามารถเข้าสู่ยุคแห่งความมั่นคงทางเทคโนโลยีได้อย่างเต็มรูปแบบ การเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม หากเราต้องการครอบครองเครื่องบินขับไล่ล้ำยุคอย่าง F-36 อย่างมีประสิทธิภาพ จำเป็นต้องเร่งพัฒนากำลังพลทั้งในด้านการบิน การควบคุมระบบดิจิทัลขั้นสูง วิศวกรรมอากาศยาน และการซ่อมบำรุงที่ต้องใช้ความชำนาญเฉพาะทาง โครงการนี้จึงอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างมหาวิทยาลัยหรือศูนย์ฝึกอบรมเฉพาะด้านเทคโนโลยีอากาศยานขั้นสูงภายในประเทศ ซึ่งไม่เพียงตอบสนองความต้องการของกองทัพ แต่ยังเป็นแหล่งผลิตบุคลากรคุณภาพสูงสำหรับภาคอุตสาหกรรมและการวิจัยในอนาคตในขณะเดียวกัน ภาคเอกชนไทยก็มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะบริษัทที่มีศักยภาพด้านอิเล็กทรอนิกส์ ซอฟต์แวร์ และวัสดุศาสตร์ ที่สามารถเข้าร่วมในการผลิตหรือ support ระบบประกอบของ F-36 ได้ ความร่วมมือในลักษณะ Public Private Partnership นี้จะเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างระบบเศรษฐกิจความมั่นคง วงเล็บเปิด Defense Economy วงเล็บปิด ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทย ทำให้เกิดธุรกิจใหม่ แรงงานใหม่ และองค์ความรู้ใหม่ที่สามารถส่งผลต่อ จี ดี พี ของชาติอย่างแท้จริง